สวัสดีค่ะทุกคนแอนจากช่องเจ๊แอนพาชิมนะคะวันนี้นะคะแอนจะพาทุกคนมาเที่ยว กอกลิเกซอยกอกลิเกของนครสวรรค์แล้วนะคะอยู่ซอยสวรรค์วิถีสิบแปดนะคะทุกคนกอกลิเกเนี่ยเขาจะมีตำนานลิเกหลายๆคณะเนาะชื่อเสียงโด่งดังและอีกอย่างหนึ่งที่เขาจะต้องมีอยู่คู่กับกอกลิเกเราคือกระเพาะปลาซึ่งแอนติดตามมาจากเพจเพจหนึ่งนะคะทุกคนซึ่งกระเพาะปลาร้าน เจ๊กพวงเนี่ยค่ะนี่มีที่มาที่ไปยังไงอะค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณยายผู้ทำกระเพาะปลาให้เราเลยนะทุกคนมาค่ะทุกคนตามแอนมาเลย อ่าอันนี้ค่ะทุกคนแอนมานั่งกับคุณยายแล้วคุณยายคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณยายคะคุณคุณยายชื่อเจ๊กพวงไหม
ชื่อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ชื่อจัน
นะ คุณยายคุณยายจันใช่ไหมคะ
จ้ะ คุณยายจัน
แล้วกระเพาะปลาของเจ๊กพวงนี่คือใครคะคุณยายที่มาที่ไป
เป็น เป็นแฟน อาเจกนี่ก็เป็นแฟนของคุณยายจัน
อ๋อเป็นเป็น
สมัยเมื่อก่อนนี้เขาจะขายอยู่ข้างนอกนู่นที่ถนน
จ้ะ
ถนนสุชาดา
อืมของนครสวรรค์นะคะ
ที่อ่านครสวรรค์แกขายมานานแล้ว
ค่ะ
ขายมานมนาน
กี่ปีคะเนี่ยนมนานของของ
หก
รุ่นโน้น
ตั้งแต่รุ่นจนถึงนี่นะ มันก็ประมาณ เจ็ดแปดสิบ ปีแหละ
เจ็ดสิบแปดสิบปี
จ้ะ
รุ่นต่อรุ่นมาก็คือสืบทอดกันมาช่วยช่วยช่วยกันมาใช่ไหมคะคุณยายอ๋อ
จ้ะรุ่นต่อรุ่นมา จ้ะๆ แล้วก็ยายมาทำต่อมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนี่ย
อ๋อ
จนถึงทุกวันนี้
เหรอคะ
จ้ะ
แล้วคุณยายจันคุณยายจันเนาะคุณยายจันอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
เอ่อ ตอนนี้ อายุ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า แล้วล่ะเจ็ดสิบห้า
อ๋อเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าแล้วคุณยายจันคือต้องตื่นมาทำนี่กระเพาะปลาสูตรดั้งเดิมเลย
จ้ะเออ จ้ะ
วันหนึ่งวันหนึ่งอันนี้เขาทำหนูเคยเห็นเขาใส่หม้อแต่อันนี้เขาใส่กระทะใช่ไหมคะ
จ้ะแต่กระทะมันคือมัน ตักง่ายแล้วก็มันไม่ค่อยไหม้ปล่อยเปิดไฟแรงได้
เออ อ๋ออันนี้กระเพาะปลาแท้ๆเป็นสูตรของเขามาเลยขาย
จ้ะ นะจ้ะจ้ะ
ขายตั้งแต่สมัยก่อนนี้ถุงถุงเท่าไหร่คะคุณยาย
ก็สมัยนั้น เจ็ดบาทแปดบาท
อืมอืม
ถ้วยหนึ่งถุงหนึ่งเนี้ย จ้ะ
แล้วจนกระทั่ง
สมัยนี้กระเพาะปลามันไม่แพงสมัยนั้น
เดี๋ยวนี้จนกระทั่งเดี๋ยวนี้เจ็ดสิบแปดสิบปีที่สืบทำมาขายกันมาตอนนี้เราเท่าไหร่เอ่ย
ตอนนี้ก็ขายสี่สิบ
สี่สิบอืมก็คือร้านของคุณยายจันนะคะก็คือ
ห้าสิบ
ตักใส่ถุงใช่ไหมคะใส่ถุง
จ้ะใส่ถุงมั่ง
แล้วก็มีลูกค้าบางบางส่วนแต่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นใส่ถุงใช่ไหมคะ
ลูกค่ะ จ้ะบาง จ้ะบาง บางส่วนก็จะใส่ถุง
อ่า
บางทีก็เขานั่งกินที่นี่อุ้ยถุงแตก
<laughs> อันนี้คุณยายขายทุกวันเลยใช่ไหมอะ
ค่ะทุกวันจ้ะ
ไม่มีวันหยุดใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่ไม่มีจ้ะ
เตรียมเองเครื่องเองเลยใช่ไหมคะเนี่ยโอ้
จ้ะล้างเองทำเองหมดเลย
วันหนึ่งนี่แบบหมดกระทะไหมคะเนี่ยคุณยาย
หมดจ้ะหมดนี้ก็ นี่ก็ทำนี่เนี่ยทำต่อเนี่ย
อ๋อเหรอเหรอ
นี่นี่
โอ้นี่นี่ทำต่อ
อันนี้อันนี้เตรียมไว้เตรียมเตรียมน้ำเตรียมเลือดใส่ไว้ถ้านั้นก็ตักใส่แล้วกระเพาะปลามาใส่อีก
อือหือ
แล้วก็มีน้ำน้ำเติม มีน้ำซุปค่อยเติม
อ๋อก็คือ
เอาแต่ที่เราพอใจว่ามันเหนียวมันข้นอะไรประมาณนั้น
ก็คือของเราเองลองชิมอะไรของเราเอง
จ้ะ จ้ะ
ขายกระเพาะปลาอย่างเดียวไม่ได้ขายอย่างอื่นเลย
จ้ะจ้ะขายข้าวปลาอย่างเดียว
ตั้งแต่รุ่นโน้นมาแล้วรุ่นคุณเจ๊กพวง
จ้ะจ้ะตั้งแต่รุ่นนั้นมาแล้ว
อ๋อก็ถึงแล้วตรงเนี้ยค่ะคุณยายหนูเห็นมันมีรถผ่านไปผ่านมานี่เป็นลูกค้าส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำหรือว่าเป็นลูกค้าจรนะคะ
ที่เขาผ่านไปผ่านมาก็เขา รถวิ่งเข้าวิ่งออก
เขาเห็นเขาจะไปซื้อเราเลยใช่ไหมคุณยาย
แต่แต่ถ้าขาประจำเขาจะมาแวะมาซื้อ
อ๋อ
แต่ช่วงนี้ยังไม่มีคน <laughs> ต้องเป็นบางครั้งบางทีก็
<laughs> ตอนตอนตอนเช้าเช้าใช่ไหมอ่าขายทุกวัน
จ้ะ ตอนตอนที่ประมาณเที่ยงเที่ยงไปแล้วนะ
จ้ะเราก็
พอมีคนบ้าง
ไม่หยุดเลย
จ้ะ
ขายทุกวันเทศกาลก็ขายอ่ะคุณยาย
จ้ะ
อ่าโอ้ทุกคนคะเราก็อยากจะชิมแล้วล่ะว่ากระเพาะปลาตำนานรุ่นตั้งแต่คุณเจ๊กพวงมารุ่นคุณยายนี่นะคะ
จ้ะ
มันรสชาติเป็นยังไง สิบยี่สิบปีไม่ใช่อันนี้เจ็ดสิบกว่าปีใช่ไหมคุณยาย
จ้ะ จ้ะ
<laughs> ถ้างั้นนะคะเดี๋ยวเราจะขอนะคะให้คุณยายทำให้แอน ตักให้แอนแล้วก็เดี๋ยวแอนเราจะลองชิมกันเลยเนาะว่าเป็นยังไงเนาะ
จ้ะจ้ะ
โอเคอันนี้ส่วนใหญ่แล้วคุณยายจะใส่ถุงอันนี้แอนจะขอแบบพิเศษใส่ชามไม่ต้องเยอะก็ได้คุณยาย
จ้ะ เปิด
อันนี้ตักระดับสี่สิบบาทค่ะคุณยายที่ที่คุณยายเคยขายตักใส่ถุงนะคะราคาเท่ากับที่ในถุงเลย
จ้ะ จ้ะ
นี่ เดี๋ยวเราจะได้ชิมกันแล้ว อืม อันนี้สี่สิบบาทในในถุงกับในในชามจะต้องเท่ากันนะคุณยายห้ามมากกว่าในถุงนะหนูไม่ยอมห้ามห้ามอันนี้ห้ามมากกว่านะ
อันนี้มาอีกนิดนึง
<laughs> หนูไม่ยอม แถมนิดนึง
จะได้สวยหน่อย
อ๋อ แล้วก็จะมีไข่
จ้ะ
ตามในถุงเลยนะคะเอาตามสเต็ปนั้นเลยคุณยาย
จ้ะ
อืมเขาจะโรยตกแต่ง ทุกคนคะ แอนได้แล้วค่ะกระเพาะปลาอายุอานาม พอๆคุณยายเลย เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปี เพราะคุณยายอายุ เจ็ดสิบสี่ถึงเจ็ดสิบห้า ประมาณนี้ อันนี้ไม่ไม่แพ้กัน ไม่แพ้กัน มาค่ะ เรา เราอยากจะมาชิมแล้วล่ะ โอ้โห คุณยายให้เยอะจัง บอกแล้วว่าเอาแบบสไตล์ที่ใส่ถุงนะคะ คุณยาย คุณยายแถมไก่ให้ด้วย กลัวน้อยนะ นี่เราจะได้ไก่นะคะ แล้วเราก็จะนี่ ไข่นกกระทา และที่นางเอกของเราคือ กระเพาะปลาแบบนี้ค่ะทุกคน โอ้ น่าทานเนาะ พอเขาใส่พริกไทยใส่อะไรเข้าไป เฮ้ย หอม แล้วก็มีเลือดด้วยนะทุกคน นี่ มาจ้ะ ไข่นกกระทาเราได้สองใบนะคะ โชว์ ตามสไตล์ของคุณยายเขา นี่ ใส่หมี่ด้วยนิดนึงมาค่ะ แอนขอชิมเลยเนาะ ตอนนี้ขอชิมแบบไม่ต้อง ไม่ต้องปรุง ขอชิมแบบนี้นะคะ อืม นุ่ม อืม รสชาติกลมกล่อม อันนี้คือยังไม่ได้ปรุงนะคะทุกคน แล้วคุณยายให้มีเครื่องปรุงให้ มีไก่ มีเส้น นี่เรามาชิมกันเพาะ เรามาชิมกระเพาะปลาดิ ว่าเป็นยังไง กระเพาะปลานครสวรรค์ มาค่ะ อื้อหือ นุ่มละลายในปากเลย ถูกใจเลยอะ อร่อย ทุกคน อร่อยจริงๆด้วย สมละ เจ็ดสิบ ปีอะ ที่คุณยายขายมานะ อื้อหือ กระเพาะปลาเขานุ่มน่ะ แล้วก็ ไม่ต้องเคี้ยวเยอะเลยอะ ไม่กรุบนิดๆ คนแก่ทานได้สบายๆเลย มาค่ะ ทุกคน มาชิมกัน อืม อร่อยค่ะ อืม นี่นะทุกคน เมื่อกินกระเพาะปลาแล้วอะ เขามีเส้นด้วย คือเส้นหมี่เนี่ยจะใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ แล้วแต่คนชอบเนาะ แต่ไหนๆแอนก็มาแล้วแอนต้องใส่ดิ ใส่มาให้เต็มเลย มาค่ะ ไม่ต้องปรุงจริงๆอ่ะคุณทุกคน มาเลยนะคะ เนี่ยมาอุดหนุนคุณยายกันแล้ว เจ็ดสิบกว่าปี สูตรนี้มาค่ะ อืม อร่อย แล้วร้านนี้นะคะ รับ Grab ด้วยนะคะ รับ Grab ด้วย รับ LINE MAN ด้วย เดี๋ยวแอนจริงๆก็โทรเข้าไปเนาะ คุณยายจะมีพี่เป้ คือเป็นลูกของคุณยายคอยช่วยอยู่ โทรติดต่อพี่เป้ได้ แล้วก็โทรมาสั่งก่อนได้โทรสอบถามก่อนได้เลยนะคะทุกคนอย่าลืมนะทุกคนใครผ่านไปผ่านมานะคะ กอกลิเกนครสวรรค์มีของดีนอกจากลิเกนะเก่งๆดังๆแล้วก็มีของอร่อยๆอยู่ด้วย มาชิมกันให้ได้นะคะหาไม่ยากอยู่มาทางริมหนองสมบูรณ์เนาะสวรรค์วิถีสิบแปดเข้ามาได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้นะคะทุกคนแอนจะไปก่อนแล้วนะแล้วทุกคนนะคะอย่าลืมนะมาชิมกระเพาะปลาคุณยายกัน อร่อยสมคำล่ำลือเจ็ดสิบปีในตำนานโอเคทุกคนคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้แอนนะและแอนจะพาทุกคนไปชิมของอร่อยๆของนครสวรรค์และที่อื่นๆอีกจะได้ไม่พลาดกันนะทุกคนเนาะวันนี้ ไปก่อนละค่ะบ๊ายบาย อืม ไม่ต้องปรุง อืม